ในบางจุดนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยปลอดภัยในการที่จะเดินแยกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนหน่อยเราก็จะพยายามไปรวมกับเขา คล้ายๆกับสำเพ็งบ้านเราเลยโอ้ยมีการแจกน้ำมนต์เนี่ย ทรายไม่เกี่ยงนะคะว่าศาสนาไหนเราถือว่าเราเคารพความดีเนาะจะใช้รถไฟใต้ดินต้องซื้อตั๋วกันก่อนนะจ๊ะ เราอยู่กันที่ร้านที่ station นะคะ เขาก็จะมีขายเป็นแบบ ของทอดหลาย ๆ ชนิดเนาะ อันนี้ทรายกินเป็นไก่นะคะ มันก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าไงทรงโดมนะคะ ข้างในเป็นไส้ไก่เยอะๆ กินกับซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสนะ อร่อยมาก 49 บาทค่ะ เราเดินมาเจอย่านโซนนี้ค่ะ คล้ายๆกับสำเพ็งบ้านเราเลย ทรายได้กาแฟไปฝากเพื่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟนะ แล้วก็ได้แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ รวมถึงรูปปั้น Jesus Christ นะคะ พระเยซูกางแขนที่ยอดฮิตของที่นี่เนาะที่นี่เนี่ยราคาถูกกว่าปกติแถวแถว แหล่งท่องเที่ยวนะคะ เดินเดินมาแล้วเจอสิ่งนี้ค่ะ สวยงาม โอ้ยมีการแจกน้ำมนต์เนี่ย สาธุ ทรายไม่เกี่ยงนะคะว่าศาสนาไหนเพราะว่า ทุกที่มีเจ้าของทุกที่มี ศาสนาความเชื่อของเขานะคะ แต่ว่าเราถือว่าเราเคารพความดีนะก็ สักการะเอาน้ำมนต์มาเป็นสิริมงคลนะคะ เออนี่สวยดีอ่ะ
Esse é português.
มองไกลๆดูไม่ออกค่ะ เพิ่งเห็นว่าเป็นโบสถ์เออ สวยดี เดินมาอีกหน่อยเราจะเจอโบสถ์รูปทรงประหลาดค่ะ ดูซิข้างในจะเป็นยังไง เออ เป็นโบสถ์จริงๆด้วยแหละ ร่มเย็นมาก สวยจังเลย เป็นกระจกสีสันสดใสอยู่นะ เออ สวยไปอีกแบบ สัญลักษณ์พระเยซูก็ห้อยลงมาจากเพดานด้วยค่ะ เป็นโบสถ์ที่รูปทรงประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยจ้า เหมือนกับพีระมิดเลย ที่นี่ street art เขาสวยนะคะ เขามีอยู่ทุกที่เลย เออ สวยดีอะ เออ มีรถรางข้างบนด้วยค่ะ น่ารักจัง คึกคืนจังเลยคนบราซิล ในบางจุดนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยปลอดภัยในการที่จะเดินแยกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนหน่อยเราก็จะพยายามไปรวมกับเขาแล้วก็เดินนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุดเนาะแล้วก็ตรงไหนที่ดูอันตรายปุ๊บเนี่ยเราจะหยุดแล้วก็สายพยายามไม่เอาโทรศัพท์ออกมานะคะ คือถ่ายเท่าที่ถ่ายได้อะ ศิลปินชาวชิลีทำที่นี่ไว้จ้า คิดถึงขนาดคนต่อแถวรอถ่ายรูปกับบันไดเลยค่ะ แถวยาวเวอร์ แต่เราไม่ไหวนะจ๊ะ คนเยอะเกินขอผ่านเนาะ แล้วก็ข้างบนก็ยังมีอีกยาวไกล เขาก็มีมาถามนะคะว่า อยากจ้างถ่ายรูปไหมอะไรอย่างเงี้ย เอออุ๊ยแต่เดินผ่านหลายเฟรมของคนอื่นเลยอะ <laughs> ขอโทษขออภัย
Quando eu piso em folha seca, e nem foi tão ruim, nem que um dia E sai dançando com ele, alegre e feliz, vamos para o samba, bate palma.
Um, dois, três, vai!
A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar.
De jeito
Quero dinheiro, quero amor sincero.
Eu não quero dinheiro,
eu só quero amar.
Bora embora, Marcelo!
ถึงขนาดลงจากเวทีมาร้องกับคนเลยค่ะ
Valeu, Quintal dos Botecos! Até a próxima! Agosto tamo aí, solte o som, DJ.
Marcele Brito!